สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสายไฟฉนวนชั้นเดียวที่มีสีเทาๆ เรียกว่าสายไฟแบบ VFF สายไฟแบบนี้นั้นเคยเป็นสายไฟมอก.มาก่อน และถูกนำมาใช้งานกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน เช่น พัดลมรุ่นเก่าๆหน่อย ถ้าบ้านไหนมีลองไปดูนะครับ สายไฟม้วนนี้ผมซื้อเอาไว้นานแล้ว และไม่ค่อยนำมาใช้งานเท่าไหร่ แต่ก็นำมาให้ดูว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่ง มันก็คือสายไฟที่มีมอก.มีมาตรฐานรองรับอย่างถูกต้อง เป็นสายไฟที่รองรับแรงดัน 300 โวลต์ อุณหภูมิสูงสุด 70 องศาเซลเซียส สายไฟเส้นนี้ยังมีหัวปลั๊กติดคาอยู่เลย เดี๋ยวผมจะมาแกะตัวหัวปลั๊กออกให้ดูสายไฟกัน สายไฟทองแดงแท้แม้จะผ่านการใช้งานมาแล้ว โดนทั้งความชื้น และอุณหภูมิสูงรอบๆตัวมัน แต่ก็ไม่มีสนิม เป็นผงสีขาวๆเหมือนในคลิปที่ผ่านมาที่ผมนำสายไฟเจ้าปัญหาที่ถ่ายตอนไปช่วยงานจิตอาสา มาให้ดูกันว่ามันไม่ใช่สายทองแดงแต่มันเป็นสายอลูมิเนียมชุบทองแดง แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับทองแดงแท้ของสายไฟในรุ่นมอก.ของสมัยก่อน สายไฟเส้นนี้มีพื้นที่หน้าตัดของลวดตัวนำอยู่ที่ 1.5 สแควร์มิล เทียบกับในคลิปที่ผ่านมา สายไฟมีพื้นที่หน้าตัด 2.5 สแควร์มิล แต่เมื่อเทียบกับปริมาณสายไฟของแกนตัวนำแล้วพอๆกันเลย เมื่อสายไฟในลักษณะนี้ไม่มีมอก.แล้ว ถ้าเราจะซื้อมาไม่ว่าจะเอามาเป็นสายลำโพงหรือสายไฟ DC หรือแม้จะเอาไปใช้งานชั่วคราวของสายไฟบ้านก็ตาม ต้องระมัดระวังในการเลือกซื้อให้ดี เพราะของคุณภาพต่ำมีอยู่เยอะแยะทั่วไปตอนนี้ สายไฟม้วนนี้เป็นสายไฟใหม่ที่ซื้อมาเมื่อไม่นาน บนตัวสายไฟเขาจะไม่พิมพ์แรงดันการใช้งานและอุณหภูมิสูงสุดของสายไฟแล้ว แต่เขาจะพิมพ์คำว่า DC Speaker Signal แทน บางยี่ห้อก็ใช้คำว่า DC Cable หรือบางรายก็ใช้คำว่า Speaker Wire ซึ่งก็แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนบริษัทไหนจะใช้ชื่อว่าอะไร สายไฟมีเส้นแพลมออกมา1เส้น เดี๋ยวผมจะลองขูดให้ดูว่าเป็นทองแดงแท้ทั้งหมดหรือเปล่า หรือจะมีสีเงินๆโผล่มาให้เห็นอีก ส่วนสายไฟม้วนนี้ผมนำมาใช้งานที่ฟาร์มเพียรใช้เป็นสายไฟ DC ในการเดินระบบรดน้ำอัตโนมัติ ผ่านทางมือถือของที่ฟาร์ม แล้วก็นำมาต่อระบบไฟแสงสว่าง DC ภายในฟาร์มด้วยเหมือนกัน มันทำให้ผมแยกแยะสายไฟได้ง่าย ถ้าเป็นฉนวนแบบสาย VKF หรือ VCT ผมก็จะได้รู้ว่ามันคือสายไฟบ้าน สายไฟกระแสสลับ 220 โวลต์ เวลาจะตัดต่อสายไฟทำไฟก็จะได้ไม่เกิดความผิดพลาด ไม่เกิดอันตรายในแบบที่เราไม่คาดคิด เอาละครับ ตอนนี้ผมขูดแล้วขูดอีก ขูดไม่รู้กี่รอบแล้ว ปรากฏว่าเป็นสายทองแดงแท้ๆ ไม่มีสีอลูมิเนียมมาเจือปนเลย จับสายไฟลองหักลองงอดูแม้จะเส้นเล็กนิดเดียวมันก็ไม่ได้หักง่ายๆ มันจะแตกต่างกับสายอลูมิเนียม ถ้าเป็นอลูมิเนียมชุบทองแดง แล้วยิ่งคุณภาพต่ำด้วยแล้ว หักงอไม่กี่ทีมันก็หักจริงๆ ขาดออกจากกัน เอาละครับ ตอนนี้มาถึงสายไฟม้วนสุดท้าย มันมีชื่อว่า VKF เป็นสายไฟที่ออกมาแทนที่สาย VFF เป็นสายไฟแบบมีฉนวน 2 ชั้น มีแกนตัวนำ2เส้นและมีฉนวน2สีคือสีฟ้าและสีน้ำตาล สีน้ำตาลถูกกำหนดให้เป็นลายและสีฟ้าคือนิวตรัล พิกัดแรงดันและอุณหภูมิเท่ากับสายประเภท VFF ที่ผ่านมา คือรับแรงดันสูงสุดที่ 300 โวลต์ ที่อุณหภูมิสูงสุด 70 องศาเซลเซียส สายไฟแบบนี้ปัจจุบันถูกนำมาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยทั่วไปตามมาตรฐานที่ถูกบังคับเอาไว้ เวลาที่ปอกสายแบบนี้ผมมักจะผ่าลงไปตรงกลางแล้วก็ใช้มือฉีกแบบในคลิปที่เห็นอยู่ เพราะมันจะบาดฉนวนสายไฟชั้นที่ 2 จนเป็นแผลบางทีก็ลึกลงไปถึงทองแดงถ้าเราผ่ายาวตลอด ที่เขากำหนดให้ใช้สายไฟ VKF แทนที่สายไฟ VFF น่าจะมาจากเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าสายไฟ VFF นั้นเป็นสายไฟที่มีสีเดียวตลอดทั้งเส้น แม้ว่าเราจะแยกแยะสายทั้งสองฝั่งออกจากกันได้โดยสังเกตตัวอักษรที่พิมพ์บนสายไฟก็ตาม เวลาที่เรานำไปใช้งานจริงก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ที่จะแยกแยะว่าสายเส้นใดฝั่งใดเป็นนิวตรัลและฝั่งไหนเป็นไลน์หรือฝั่งที่มีไฟ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีส่วนช่วยได้มากเลยก็คือสายไฟชำรุด สายแบบ VFF เนี่ยเวลามันมีรอยแผลถลอก เราจะมองสังเกตไม่ค่อยชัด ถ้าฉนวนบริเวณนั้นถลอกจนถึงเนื้อทองแดงแล้ว ตัวทองแดงเวลามันโดนอากาศ มันจะมีสีที่คล้ำหมองออกไปทางดำๆ ทำให้เรามองหรือสังเกตได้ยากในขณะที่สายแบบ VKF ลองดูในคลิปนะครับ มันจะมองเห็นเป็นสีฟ้าโผล่ออกมา ซึ่งมันจะสังเกตได้ง่ายกว่าตัวทองแดง เมื่อสังเกตเห็นรอยแผลในลักษณะนี้ยังไม่ทะลุไปถึงตัวเนื้อทองแดง สิ่งที่เราสามารถทำการแก้ไขได้ก็คือนำเทปพันสายไฟมาพันรอยแผลเอาไว้ให้มันมีฉนวนมีความหนามากขึ้น แล้วอย่าลืมเลือกซื้อเลือกใช้สายไฟให้ถูกต้องด้วยนะครับ